มื้อนี้เลิกงานก็สิมารับซานิอยู่โรงเรียนคือเก่าจ้าพี่น้อง มารับก็บ่ทันอยากเมือดอกค่ะ อยากเล่นสนามเด็กเล่นซะก่อนว่าซั่นเนาะจ้า แม่ก็ลังเลอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ ลังเลหยังดอกว่าติ ลังเลว่าสิเล่นนำลูกดีหรือบ่ดี <laughs> ก็เล่นอยู่คราวหนึ่งเนาะค่ะ ไคแต่ว่าชิงช้าเพิ่นบ่หักเนาะจ้า ได้สักพักหนึ่งเฮาก็พากันกลับเมือจ้า มื้อนี้สิไปเฮ็ดกับข้าวอยู่เฮือนเขาจ้าเนาะ มื้อนี้แวะตลาดนะคะ ได้ปลานิลจ้ากับสายบัวนะคะ ว่าสิเอามาแกงจ้า บ่ได้กินโดนแล้วนะคะ สำหรับเมนูนี้เนาะจ้าเนาะ ปลานิลนะคะ โลละ 85 บาทจ้า ปลาตัวนี้ก็สิ 110 บาทประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ สิแกงประมาณครึ่งโตจ้า ที่เหลือก็สิหมักไว้ถ้าทอดเนาะจ้าเนาะ ย้านกินบ่เบิดซั่นดอก <laughs> สายบัวนะคะ ก็ได้ซื้อเพิ่นมาจ้าพี่น้อง กำละ 10 บาทนะคะ ก็ไคกว่าไปมุดน้ำเอาอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ สะดวกสบายดีค่ะ แล้วๆ นะคะ เฮาก็ใส่บักนาวบีบลงไปบัดสุดท้ายนะจ้า ตอนปิดไฟแล้วนะจ้า มาถึงเมนูที่สองค่ะ สำหรับเด็กน้อยกินนะคะ เป็นเมนูไก่ทอด KFC เพิ่นว่าเด้ จักสิคือบ่คือล่ะพี่น้อง ลองเบิ่งซั่นเด้ค่ะ เฮาก็สิมาแบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนจ้า ส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งเนาะค่ะ เอาไก่ที่หมักแล้วนะจ๊ะ จุ่มสลับกันไปค่ะ ทั้งเปียกทั้งแห้งประมาณสองสามรอบนะคะ ให้โตแป้งนะคะ เกาะกับไก่นะคะ ให้ประมาณหนาเติบค่ะ มันจั่งสิได้กินแป้งนำเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเฮ็ด KFC เนาะค่ะ จักสิออกมาเป็นอีหยังคือกันล่ะจ้ะพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ามันสิเป็นแนวใดนะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดสลับกันไปแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็เอาลงไปทอดจ้ะ ในระหว่างทอดนะคะ ใส่ไฟอ่อนนะคะ อันนี้บ่แม่นการบอกกันหยังเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเจ้าของก็เฮ็ดบ่ได้งามคือว่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดได้ประมาณนี้จ้ะ ก็จักสิแซ่บบ่แซ่บเด้อค่ะเนาะ รู้สึกว่านะคะ ทอดไปทอดมานี่ อุณหภูมิบ่ได้นี่ไหม้ก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งมันค่อนข้างที่จะหนาเนาะจ้ะเนาะ ทอดไปเรื่อยๆ สีสันก็น่ารับประทานอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง รสชาติก็พอใช้ได้ เพราะว่าเฮาเอาไก่ไปหมักก่อนนะคะ ลองมาสับเบิ่งจ้ะ สำหรับทอดมาแล้วเนาะค่ะ ปรากฏว่าเนาะจ้ะ กรอบนอกนุ่มในอีหลีจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะค่ะ ข้างในแปลว่าบ่สุกนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่องใหญ่จ้า เฮาก็เอาลงเอาไปทอดใหม่คือเก่าจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยเนาะจ้ะเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ หน้าตาบ่ดีแต่ว่ารสชาติก็ใช้ได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งจากสีหน้าคนกินโลดจ้า